การฟังอริยสัจเหมาะสำหรับจิตที่ฟอกแล้วเท่านั้นพิกุทั้งหลายครั้งนั้นแลมหาชนชาวพันธุมดีราชธานีจำนวน84,000คนออกจากเมืองเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาควิปัสสีถึงที่ประทับณนะเขมมิขทายวันถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณที่ข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาควิปัสสีได้ตรัสอนุปุพิกถาแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น กล่าวคือทานนกถาศีลลักถาสักขะคกถาทรงประกาศโทษอันเศร้าหมองต่ำซามของการ,รมทั้งหลายและอน,นิสงในการออกจากการ,รมครั้นทรงทราบว่าชนเหล่านั้นมีจิตเหมาะสมอ่อนโยนปราศจากนิวรณ์ร่าเริงแจ่มใสแล้วก็ได้ตรัสธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงเองกล่าวคือเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธ และเรื่องมักเปรียบเสมือนผ้าอันสะอาดปราศจากสิ่งแปดเปื้อนย่อมรับเอาซึ่งน้ำย้อมได้อย่างดีฉันใดธรรมจักขุปราศจากทุลีปราศจากมนทินได้เกิดขึ้นแก่มหาชน8ป0 0มพันคนเหล่านั้นณนะที่นั่งนั้นเองว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ฉันนั้นเหมือนกัน ชนเหล่านั้นมีทำอันเห็นแล้วบรรลุแล้วรู้แจ้งแล้วอย่างเอาได้ครบถ้วนแล้วหมดความสงสัยปราศจากความเคลือบแคลงถึงความกล้าหาญไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสดาตนได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาควิปัสสีว่าไพเราอนักพระเจ้าค่าไพรรอนักพระเจ้าค่าเปรียบเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่เปิดของที่ปิดอยู่ บอกทางให้แก่คนหลงทางหรือว่าจุดประทีปไว้ในที่มืดเพื่อว่าคนมีตาจักได้เห็นรูปฉันใดก็ฉันนั้นดังนี้